ในช่วงนี้เราก็เห็นรถยนต์พลังงานไฟฟ้าหลายรูปแบบเลยไม่ว่าจะเป็นรถเล็กรถใหญ่แต่งวดนี้ K-Car ก็ต้องมีใช่ไหมล่ะ โอเค หลังจากที่นิสสันทำตลาด Hyper Mini ไปเมื่อ 20 ปีก่อน แน่นอนว่าสมัยนั้น รถยนต์พลังงานไฟฟ้ายังใหม่มาก ก็เลยไม่ประสบความสำเร็จเท่าไหร่นัก และในที่สุดก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งในยุคที่รถไฟฟ้านั้นกำลังรุ่งเรือง และนั่นก็คือ Nissan Sakura สำหรับงานออกแบบไม่ต้องสืบครับ ดีไซน์ของ Nissan Ariya เป็นยังไง รุ่นนี้ก็มาเป็นแบบนั้นเลย ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้า LED ทรงเรียวยาวขนาดเล็ก พร้อมกับกระจังหน้าไม่สิก็เรียกว่าแผงสีดำที่มันปิดทึบ พร้อมกับโลโก้นิสสันยุคใหม่ พร้อมกับไฟหรี่ LED ที่ลากเป็นคิ้วในตัวอีกด้วยถือว่าล้ำใช้ได้เหมือนกันนะครับกันชนหน้าก็มาในทรงเรียบง่ายนะครับ พร้อมกับช่องดักลมตรงกลางที่ดีไซน์ปกติแหละ แต่จะมีการตกแต่งกันชนหน้าบริเวณซ้ายขอบขวา ส่วนด้านข้างใครที่ก็จะเหมือนกับ Nissan Dayz ซึ่งเป็นรุ่นพื้นฐานของเจ้านี้นะ มันก็ไม่ใช่นะ เพราะว่าตรงแนวกระจกนั้นก็จะทำเป็นแบบใหญ่ขึ้น และยังคงมีเส้นเชื่อมเช่นเคย แต่ถ้าเป็น Nissan Dayz เส้นเชื่อมมันก็จะเล็กกว่านี้ ทั้งล้ออะไรก็ลายมันคุ้นๆ มันคือสไตล์ของ Ariya แต่ว่าก้านจะเป็นแบบสีก้านที่เห็นนี้ ส่วนชายล่างกระโปรงล้อนั้นก็จะมีการตกแต่งด้วยสีเมทัลลิก คล้ายๆกับรถสไตล์ลุย แต่รถคันนี้ก็ไม่ใช่สไตล์ลุยแต่อย่างใดนะ อ้าวมามองด้านท้ายหน่อย คือด้านท้ายนั้นปกติเราจะคุ้นเคยดีไซน์ K-Car แบบไฟท้ายตั้งๆกันหลายรุ่นใช่ไหม แต่งวดนี้ไฟท้ายก็มาเป็นแบบแนวนอนเลย โดยจะเป็นแบบไฟ LED โอเค ด้านบนก็จะเป็นไฟท้ายกับไฟเบรกแบบ LED ด้านล่างก็จะเป็นไฟเลี้ยวกับไฟถอย คาดว่าน่าจะเป็น Full LED แต่อาจจะยังไม่ถึงขั้น Sequential นะ ทั้งนี้ก็จะมาพบกับคำว่า Nissan ตามเทรนด์ของรถไฟฟ้ายุคใหม่เลย แต่บอกเลยว่าแม้ไฟท้ายนั้นก็จะไม่แบบ Hidden 100% เหมือนกับ Range Rover นะ แต่แค่นี้ก็ดูสวยกว่า K-Car หลายๆรุ่นแล้ว ที่เน้นความน่ารักแล้วก็เน้นความเรียบง่าย ส่วนกันชนท้ายแน่นอนนะครับ ก็มาในทรงแบบสปอร์ตเลยก็คือว่ามีช่องขนาบข้างซ้ายขวาและช่องดักลมที่เอาง่ายๆนะครับ สไตล์การชนหน้าเป็นยังไงด้านนั้นก็ถอด identity ก็คือถอดเอกลักษณ์ของมันเลย และสังเกตดีๆว่าประตูท้ายนั้นก็ดีไซน์แปลกตาอีกแล้ว ปกติมันจะมีพื้นที่สำหรับเว้าไฟท้ายใช่ไหมงวดนี้ก็จะมาเป็นแบบเปิดเต็มแผงเลย แต่น่าเสียดายครับเสาอากาศยังไม่ใช่ครีบปลาตามสมัยนิยมนะ ขนาดตัวถังนะครับก็จะมีความยาวอยู่ที่ 3,395 มิลลิเมตร ความกว้าง 1,475 มิลลิเมตร ความสูง 1,655 มิลลิเมตร และความยาวฐานล้ออยู่ที่ 2,495 มิลลิเมตร เรียกได้ว่าก็มาตรฐาน K-Car ชัดๆเลย ส่วนสีรถนะครับมีให้เลือกถึง 10 โทนก็จริง แต่ว่าก็จะมีโทนอื่นที่กระจายกันไปนะครับ เริ่มจากสีมาตรฐานก่อนเลยครับ สีขาว White Pearl ก็จะมีให้เลือกถึง 3 โทนสีก็คือ ขาวล้วน ขาวหลังคาดำ และขาวหลังคาไทเทเนียมนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นสีดำก็คือดำทั้งคันนั่นแหละ สีเงินก็ Starling Silver ก็ดำหมดเลย สังเกตไหมว่ากรอบกระจกมองข้างก็เป็นสีดำอยู่ไม่ว่าเมื่อก่อนนี้จะมองว่าเป็นรถราคาถูกแต่เดี๋ยวนี้เทรนด์นี้กำลังมาแรง สีเทา Lithium Grey ก็จะเป็นสีเทาแบบเข้มมากแต่ไม่ใช่แบบสีดำเลยก็แปลกดีนะครับ ปกติฮิตกันที่สีเทานม และสีนี้นะครับเหมือน Ariya สุดๆเลยก็คือสีอากาสกิ หรือถ้าให้เรียกอินเตอร์เนี่ยก็คือ Sunlight Copper นะครับ ด้วยโทนสีแบบนี้การสไตล์แบบนี้ที่มันน้อง Ariya ชัดๆเลย ต่อมาก็จะเป็นสีน้ำตาลที่เข้มมาหน่อยชื่อว่า Ash Brown และก็สีที่ดูสดใสหน่อยชื่อว่า Frozen Vanilla Pearl ก็คือสีออกครีมๆหน่อย ซึ่งก็น่ารักดีเหมือนกัน แล้วก็สีแดง Sparkling Red จะมีทั้งหลังคาดำแล้วก็แบบธรรมดาซึ่งเป็นซากุระใช่ไหมครับ สีนี้ต้องมาครับ Blossom Pink เข้ากันได้ดีเลย พร้อมกับหลังคาสีไทเทเนียม และสีน้ำเงิน Sorbet Blue ซึ่งสีนี้เมื่อก่อนนี้ใช้ในนิสสันเปาซึ่งก็โอ้โหนานเหมือนกันนะครับเนี่ยเกือบเกือบ30 ปี ไม่เกือบสิ30 กว่าปีเลยแหละ และมี 3 แบบก็คือหลังคาดำหลังคาไทเทเนียม และสีเทาล้วน เรียกได้เลยว่าสีสันนั้นจัดเต็มซะก็เป็น K-car เลย เข้ามาภายในปุ๊บ เรียกได้เลยว่าเอกลักษณ์ของ Ariya นั้นกลิ่นหึ่งมาเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโทนสีที่ใช้นั้น ก็จะเป็นสีดำแต่คล้ายๆโทนน้ำเงินหน่อยนะพร้อมกับตกแต่งสีทองแดงบริเวณแผงสวิตช์กระจกไฟฟ้า แล้วก็บริเวณกรอบช่องแอร์ และสังเกตว่าปุ่มสตาร์ทนั้นจะซ่อนไว้อย่างเนียนมากนะครับ ก็คืออยู่บริเวณสีทองแดงนั่นแหละครับ และมาตรวัดกับชุดเครื่องเสียงนั้นก็จะรวมเป็นจอเดียวกัน สไตล์เดียวกับนิสสันโนตโฉมใหม่เลย โดยจอนั้นจะมีขนาด 9 นิ้ว หน้าตาก็คุ้นๆนะครับ เหมือนกับเทอร่าเมเนเชนบ้านเรา และแน่นอนครับ ออปชันนั้นมาเต็มทั้ง Apple CarPlay Android Auto แล้วก็ระบบนำทาง Navigator แน่นอนครับ USB กับ AUX นั้นไม่หายไปไหนยังอยู่ครับ ทั้งนี้นะครับ ระบบปรับอากาศนั้นยังคงเป็นแบบอัตโนมัติ พร้อมเป็นแบบสัมผัสอยู่ แต่ดีไซน์นั้นบอกเลยว่าก็ยังเป็นแบบเรียบง่ายนะครับ ก็คือมันจะเป็นแผงสีดำเงาปุ่มสัมผัสที่จัดมาเรียบง่าย แล้วก็มีจอดิจิตอลสีขาว แต่ยังไม่ถึงขนาดที่ว่าซ่อนไปในแผงคอนโซลเหมือนกับ Ariya นะ อันนั้นก็อลังการเกินไป ส่วนคันเกียร์นั้นออกแบบใหม่ครับ เป็นแบบเกียร์ไฟฟ้าพร้อมกับแป้นเกียร์ที่เหมือนกับนิสสันโนตและคิกส์ในบ้านเราในอนาคตก็คือมันจะเป็นแบบสีดำเงานะ ก็มีไฟบอกตำแหน่งเกียร์ที่ดูเป็นแบบดิจิตอลหน่อย แม้ว่ากลไกต่างจะไม่ซับซ้อนแต่ว่าก็เพิ่มความล้ำได้อย่างดีนะ ต่อมานะครับเบรกมือนะเขาก็งงว่าอ้าวแล้วเบรกมืออยู่ตรงไหน สังเกตเห็นแสงสีส้มๆไหมครับ นั่นแหละครับเบรกมือไฟฟ้าซ่อนซะลึกลับเลยนะครับเนี่ย ส่วนมาตรวัดนั้นก็ดีไซน์เป็นแบบเรียบง่ายก็คือว่ามาเป็นแบบตัวเลขแล้วก็แสดงการทำงานในต่างๆ เรียกได้เลยว่าฟังก์ชันนั้นครบครันตามที่รถไฟฟ้านั้นควรจะให้ พวงมาลัยนั้นก็เป็นแบบ2ก้าน พร้อมกับโลแป้นแตรโลโก้นิสสันโฉมใหม่ แต่ปุ่มทั้งปุ่มควบคุมเครื่องเสียงและควบคุมความเร็วอัตโนมัติยังคงเหมือนเดิมทุกประการ ถ้าเกิดพวงมาลัยนี้มาอยู่ในบ้านเราก็โอเคนะ เพราะว่าประหยัดสวิตช์ค่าปุ่มไปได้หลายเปลาะเลยแหละ และสังเกตว่าจะมีตัว mark ตรงกลางไว้ว่าตำแหน่งกลางพวงมาลัยนั้นอยู่ตรงไหน แต่ปกติแล้วไว้ตรงข้างบน แต่รุ่นนี้ไว้ตรงข้างล่าง แปลกดีนะครับ ทั้งนี้นะครับก็จะมีช่องเสียบ USB มาให้ 2 ตำแหน่ง แต่จะเป็น Type A1 แล้วก็ Type C 1 พร้อมกับช่องเก็บของต่างๆ รอบคันเลย โดยตัวเบาะนั้นนะครับ ก็จะมีช่องเก็บของหลังเบาะถึง 3 ตำแหน่งก็คือด้านล่าง 1 และด้านบน 2 เหมือนกับรถยนต์อินโดนีเซียหลายๆรุ่นก็จะมีช่องเก็บของในบริเวณดังกล่าว ส่วนเบาะนั่งก็จะเป็นแบบติดกันนะครับ หรือที่เรียกว่า bench seat หรือ couple seat แล้วแต่ค่ายจะเรียกว่าอะไร พร้อมกับที่พักแขนตรงกลาง ส่วนตัวเบาะนั้นนะครับยังคงหุ้มผ้าเช่นเคย แต่ฝั่งคนขับนั้นปรับสูงต่ำได้ ส่วนเบาะหลังนั้นก็สามารถปรับเอนนะ พับในแบบ 60-40 ได้ แต่ถ้าให้เลื่อนก็คงไม่ได้เพราะว่าอาจจะติดแบตเตอรี่ ส่วนด้านหลังนั้นก็เก็บปลั๊กชาร์จได้ตามสะดวกนะครับ ออปชันอื่นๆนะครับก็จะมีทั้งไฟอ่านแผนที่ดีไซน์ที่คุ้นเคยกันดีในนิสสันยุคเก่าๆ ก็คือนิสสันมาร์ชและอัลเมร่าในยุคนั้น กระจกแต่งหน้าก็ให้มาแบบคู่หน้าเลย แต่ที่แน่ๆไม่มีไฟมาให้นะครับ ทั้งนี้นะครับกุญแจอัจฉริยะก็มาดีไซน์ใหม่ก็คือเป็นแบบก้อนเหลี่ยมๆแล้วก็จะมีตกแต่งด้วยสีดำจากเดิมที่เป็นแบบเมล็ดข้าวที่ทุกคนคุ้นเคยกันดี แต่รูปทรงปุ่มนั้นก็ยังคงสไตล์เดิมนั่นแหละครับ เทคโนโลยีอัจฉริยะของรุ่นนี้นั้นก็จะมีการถ่ายทอดตั้งแต่ Nissan Ariya Nissan Leaf จนมาถึงรุ่น Sakura โดยเฉพาะเริ่มจาก Pro Pilot Assist นะครับ Pro Pilot นั้นอธิบายง่ายๆก็คือ ให้นึกถึงระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน Radar Cruise Control ไม่ใช่แค่ทำงานแบบทุกย่านความเร็วนะครับ แต่จะควบคุมเรื่องเลนรถ การเร่ง การเบรก แล้วก็การเข้าโค้ง อารมณ์ประมาณว่าคล้ายๆระบบขับขี่กึ่งอัตโนมัตินี่แหละ แต่จะมีบางอย่างที่ไม่ถึงขั้น advance ขนาดนั้น ส่วนระบบถอยจอดก็มี Pro Pilot Park นะครับ ซึ่งหลักการทำงานง่ายๆเลย คุณไม่ต้องทำอะไรครับ มีปุ่มกดให้จอดรถใช่ไหม กดไปเลยครับ แต่ต้องหาที่จอดให้มองเห็นว่าโอเค สามารถจอดได้นะ เบรกกับเกียร์เข้าให้เอง แล้วพอจอดเสร็จปุ๊บก็ปล่อยนิ้วออกจากปุ่ม เรียกเลยว่าจบสวย ต่อมานะครับก็จะเป็นระบบ e-pedal step e-pedal นั้นคุ้นเคยกันดีใน Nissan Leaf นะครับ ก็คือคุณสามารถเร่งและเบรกได้ในคันเร่งเดียว อารมณ์เหมือนรถกอล์ฟนี่แหละ แต่ทีนี้มันก็ต่างกับ e-pedal ธรรมดาตรงที่ว่า e-pedal step นั้นนะครับหลักการทำงานก็จะไม่สามารถเบรกแบบ 100% นั่นก็คือถอนเท้าปุ๊บเบรกเลย มันก็ถอนเท้าปุ๊บค่อยๆเบรก แต่ถ้าเกิดอยากให้สนิทปุ๊บก็ต้องเหยียบเบรกซ้ำอีกทีหนึ่ง ซึ่งก็อาจจะดูซับซ้อนน้อยกว่าระบบต้นฉบับอยู่เหมือนกันนะครับ ส่วนระบบช่วยเหลือการขับขี่นั้นไม่ต้องสืบครับ มีให้ครบเลย ตั้งแต่ระบบเตือนการชนด้านหน้าพร้อมเบรกอัตโนมัติ อันนี้คือ basic มาก
ระบบเตือนนะช่วยให้รถนั้นอยู่ในเลน
ระบบไฟหน้าแบบ Adaptive LED นั้นก็อารมณ์ประมาณว่าแบบขับรถเปิดไฟธรรมดานั่นแหละ แต่ถ้าเกิดมืดมากก็เปิดไฟสูง แต่ถ้าเกิดเจอรถผ่านปุ๊บ ระบบจะหักเหไฟให้ แล้วก็มีระบบเตือนเมื่อเกิดอาการเหนื่อยล้าขณะขับขี่นะครับ ก็คือขับไปขับมาปุ๊บรถส่ายไปส่ายมาปุ๊บเตือนบอกอ่ะพักไหม นี่นะครับ แล้วก็มีระบบอ่านป้ายจราจร ซึ่งจะอ่านได้แค่ป้ายห้ามเข้า ป้ายจำกัดความเร็ว และป้ายหยุดอีกด้วย ซึ่งระบบนี้นะครับเป็นระบบที่บ้านเรานั้นไม่เคยได้ใช้เลย เพราะว่าป้ายจราจรบ้านเรานั้นก็แตกต่างกับบางประเทศอยู่เหมือนกันนะครับ ส่วนกล้องมองภาพรอบทิศทางกับระบบเตือนมุมอับบริเวณรอบคันนั้น ก็ยังคงมีมาให้ตามสูตรของนิสสันเช่นเคย และแน่นอนครับว่าเวอร์ชันญี่ปุ่นนั้นก็จะมาพร้อมกับระบบเตือนเมื่อเราเหยียบคันเร่งผิด นอกจากนี้ครับเวลาเราเกิดรู้สึกว่าไม่ไหวแล้วอ่ะก็จะมีปุ่ม SOS call มาให้ สามารถกดแล้วก็เรียกรถฉุกเฉินได้ทันที ส่วนระบบความปลอดภัยขั้น basic นะครับก็จะมาพร้อมกับถุงลมนิรภัยถึง 6 ตำแหน่งเลยว่ามาตรฐานความปลอดภัยนั้นก็เกินหน้าเกินตา K-Car รุ่นเหมือนกันนะครับ ขุมพลัง EV สไตล์ K-Car นะครับก็จะเป็นมอเตอร์ไฟฟ้าขนาด 20 กิโลวัตต์พร้อมแบตเตอรี่ก็ 20 กิโลวัตต์ต่อชั่วโมง ให้กำลังสูงสุดถึง 47 กิโลวัตต์ แต่ถ้าตีเป็นแรงม้าก็เต็มเพดานครับ 64 แรงม้า ที่ 2,302 ถึง 14,155 รอบต่อนาที รอบทะลุขนาดไหน สุดท้ายก็ไม่มีวัดรอบให้ดูอยู่ดีนะครับ พร้อมกับแรงบิด 195 นิวตันเมตรที่ 0 ถึง 2,302 รอบต่อนาที เรียกได้ว่าคุณไม่ต้องไปเค้นอะไรมากแรงบิดก็มาแบบเต็มเหนียวเลยนะ และแน่นอนครับมีเฉพาะขับเคลื่อนล้อหน้าเท่านั้น จะไปวางระบบ e-force อะไรมันก็เป็นไปไม่ได้นะครับ เพราะว่ารถเล็กขนาดนี้ไง กว่าจะให้พวกงานวิศวกรรมรถใหญ่ๆมันก็ยากอยู่
ระยะทางนั้นก็จะวิ่งได้ไกลสุดแค่ 180 กิโลเมตรเท่านั้น ต้องเข้าใจนะครับว่ารถเล็กแบตก็ต้องเล็กเป็นธรรมดา
งานวิศวกรรมนะครับก็เป็นช่วงล่างแบบ MacPherson Strut และด้านหลังช่วงเป็นแบบ T-Link นะครับ เรียกได้เลยว่าก็ช่วงล่างรองรับเพื่อน้ำหนักแบตโดยเฉพาะพวงมาลัยยังคงเป็นแบบ power ไฟฟ้าเช่นเคย ส่วนระบบเบรกหน้าดิสเบรกหลังดรัมเบรกตามสูตร
สำหรับราคานะครับจะเริ่มต้นอยู่ที่ 627,000 ถึง 790,000 บาทนะครับ แต่คนก็มองว่าราคาก็แพงกว่าบรรดารถไฟฟ้าจากจีนอยู่เยอะพอสมควรเลยแหละ รวมถึง ราคาก็ถูกกว่า ORA Good Cat เพียงแค่ไม่กี่หมื่นเท่านั้นสำหรับรุ่นท็อป ทีนี้เราก็มาดูกันว่าถ้าเทียบกับ K-Car รุ่นอื่นๆนั้นจะเป็นอย่างไร พอมาเทียบกับรถรุ่นอื่นนั้นนะครับผลปรากฏว่าต่อให้เป็นนิสสันรุ่นท็อปแล้วก็บรรดาคู่แข่งที่เป็นรุ่นท็อปนะครับราคาก็ยังถูกกว่านิสสันซากุระเนี่ยนะครับ แต่ไม่เป็นไรราคาขายปลีกหน้าร้านนะครับยังแพงอยู่ แต่เดี๋ยวสักพักก็จะมีนโยบายต่างๆที่ทำให้รถไฟฟ้านั้นเข้าถึงได้ง่ายขึ้นนั่นเอง ส่วนกำหนดการขายนะครับจะเริ่มทำตลาดเร็วๆนี้นะครับ ประมาณช่วงไตรมาส 3 รอดูกันว่ารถตัวจริงจะเป็นอย่างไร อย่าลืมติดตามชมกันนะครับ สวัสดีครับ